มาโดในปี สองพันยี่สิบหก โลกของยุทโธปกรณ์ต้องสั่นสะเทือนเมื่อประเทศไทยเปิดตัวรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดในชื่อว่า Doom Leviathan X ยานรบสุดล้ำที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือของวิศวกรไทยและพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ รถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภูมิใจให้กับกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของพัฒนาการด้านเทคโนโลยีทางการทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย Doom Leviathan X ถูกออกแบบมาให้รองรับการรบในทุกภูมิประเทศ ด้วยระบบช่วงล่างแบบ active ที่สามารถปรับตัวอัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบชื้นที่ลื่นไถลหรือทะเลทรายที่ร้อนระอุ ตัวรถถังมาพร้อมกับเกราะนาโนคอมโพสิตที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่าเหล็กกล้า ช่วยป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านอาวุธ Doom Leviathan X ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แบบเรียบลำกล้องสามารถยิงกระสุนพลังเจาะเกราะที่มีพิสัยยิงไกลถึง ห้า กิโลเมตร พร้อมระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติที่มีความเร็วสูง ทำให้สามารถยิงซ้ำได้ในเวลาเพียง สองจุดแปด วินาทีต่อหนึ่งนัดนอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธเสริมเช่นปืนกลควบคุมระยะไกลและโดรนลาดตระเวนที่ติดตั้งอยู่บนตัวรถถัง ทำให้สามารถเก็บข้อมูลภาคสนามได้แบบเรียลไทม์ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบ เอ ไอ ภายใน Doom Leviathan X ซึ่งสามารถประมวลผลสถานการณ์การรบและช่วยตัดสินใจในการเคลื่อนไหวหรือการยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลดภาระของผู้ควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลของกองทัพเพื่อแบ่งปันข้อมูลกับหน่วยอื่นได้อย่างรวดเร็ว ภายในรถถังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับลูกเรือสามนายได้แก่พลขับพลยิงและผู้บัญชาการโดยมีจอแสดงผลแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบอินเทอร์เฟซที่รองรับทั้งระบบสัมผัสและการสั่งงานด้วยเสียง ทำให้สามารถควบคุมได้อย่างคล่องตัวในทุกสถานการณ์ ในแง่ขององค์การผลิต Doom Leviathan X เป็นรถถังที่ถูกผลิตขึ้นภายในประเทศเกือบทั้งหมด โดยใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตจากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ทำให้สามารถลดการพึ่งพาต่างประเทศและส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศได้อีกทางหนึ่ง ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยพลังการทำลายที่รุนแรงและเทคโนโลยีอัจฉริยะ Doom Leviathan X ไม่ใช่เพียงแค่รถถังแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่กองทัพไทยพร้อมจะก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นคงและทรงพลัง นี่คืออีกหนึ่งก้าวที่ออโต้บรูทภูมิใจนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักก่อนใคร